สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนนะครับหลังจากน้ำโขงลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้ตลาด ไทยลาววันนี้คึกคักไปด้วย ปลานานาชนิดครับ ขายกันราคาตั้งแต่สี่สิบบาท ขายกันกิโลละสี่สิบบาทนะครับโอ้หลายขนาดนะครับ อ่า อันนี้มาเหมาไปทางไหนอันนี้ฮะ เหมาไปบ้านเวิร์นพระบาท <laughs> โอ้บ้านเวิร์นเอาไปเฮ็ดจังกินนี่ฮะ
เอาไปตากแห้งค่ะ
ไปตากแห้งเนาะป้านี่เหมาเลยเนาะ ไอ้ปลาข้อนี่คั่วแล้วนี่โลเท่าไหร่
อ่าโลละร้อยตามเนื้อผ้าค่ะค่ะมันแบบนี้ก็ประมาณแปดสิบ
แปดสิบร้อยหนึ่งเนาะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ คึกคักเป็นพิเศษนะครับที่ ตลาดไทยลาวนะครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับบรรดาพี่น้องประชาชนนะครับมา เลือกซื้อของนี่โอ้ยคนพิลึกนะครับ ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ปลาน้อย ครบหมดเลยนะครับนี่โอ้สุดยอดเลยสวัสดีครับ นะครับบรรดา creator นี่ก็มาดีขนาดตลาดไทยลาว อ่าปลาดุกนาปลาข้อเอี่ยน ปลาปลา สมปีป่าเนาะนี่เนาะ อันนี้ปลาครบบ่โลเท่าไหร่
ปลากบกับปลานางปลากบสามร้อยปลานางสี่ร้อยค่ะ
ครบสามร้อยนางสี่ร้อย เออสามร้อยสี่ร้อยปลาถือขนาดหลังจาก หลังจากน้ำโขงลดลงนะครับ ปลานี่ถือกันยังไงนะครับปลาขาวโลเลยปลาขาว
โลละสองร้อยค่ะ
ปลาขาวสองร้อยปลาแค่ปลา
ปลาลาด
ปลาลาดเดี๋ยวสองร้อยคือกัน
ร้อยคือกันจ้ะ
อันนี้ปลาไม่ยังอันนี้
ปลากระเยงจ้ะ
ปลากระแยง
ค่ะ
อ๋ออันนี้ปลาคั่วไว้นี่เดี๋ยว
อันนี้ปลาคั่ว
หกสิบนะครับห้าสิบหกสิบปลานางก็มีเนาะปลานางน้อยนี่สองร้อย สองร้อยห้าสิบบาท สะอ่อนปลาครับพี่น้องครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับปาดปาดบ่เคยได้เนาะเลือกเอาเลือกเอาเนาะที่ไปขายใส่เนาะ <laughs> บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ มาเลือกซื้อเพื่อที่จะนำไปขายต่อแล้วก็บางคนเอาไปประกอบอาหาร นะครับเยอะแยะมากมายวันนี้คึกคักจริงๆครับ บรรยากาศสดๆนะครับโอ้สัญญาณก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับ โอ้คนก็เยอะนะครับช่วงนี้ ปลาหอยโอ้ยนี่ก็เมามายังไงนี่ก็ได้ ปลาน้อยโลเท่าไหร่ปลาน้อยอ่ะ
สามโลร้อยจ้า
สามโลร้อยสาวน้อยขายปลานะครับ ปลาน้อยปลาอย่างสามโลร้อย <laughs> อ่า ก็มากันได้นะครับทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส แนวกินของแปลกของหลายนะครับที่ตลาดนัดไทยลาวริมโขง ท่าอุเทนวันนี้นะครับที่พามาดูนี่ปลาปาก
ปากอันนี้ค่ะแปดสิบบาท
แปดสิบบาทอันนี้ปลายังไงนี่
ปลา
ปลาเครื่องน้อย โลละ ร้อยห้าสิบโอ้ปลาปากแปดสิบเนาะ ปลาเครื่องปลาคบปลานาง หน่อไม้ อ่ากระปู กระปูใจยุบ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 
มะเขือดิน
ร้อยห้าสิบ โลละร้อย อ๋อปลาขาว อากาศก็ร้อนนะครับทำให้ ช่วงนี้หลังจากน้ำโขงนะครับฝนไม่ตกหลายวัน ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ ปลาไหลลงถือกมอง
อ่า
อ่า ขายดีโอ้ยลูกต่อแมงจิโร่แมงแคง อันนี้โลเท่าไหร่นี่ฮะ
สี่ร้อยจ้า
สี่ร้อยจ้านะครับ พอซื้ออยู่เนาะ จีรอจดสดเด้อ คนกระลายขนาดเลย ตื่นกันแล้วป่านนี้ผมพอๆกัน
ต่อเด้อเกาลัดจ้าจ้า
เกาลัดโลเท่าไหร่เกาลัดใหญ่ช่วงประมาณสักแปดโมงกว่านะครับ อ่าขึ้นไปโอ้แมงกุจีก็มีแล้ว
มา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 แซ่บๆจ้าแซ่บๆจ้าเลย
แมงกุจี เนอะ
สิบสองแล้วมันก็มีเลย
โอ้มันหัวเขียดน้อย
ร้อยเดียว
เขียดน้อยร้อยเดียวนะครับ โอ้โหบรรยากาศนะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปหา อ่า อันระบายบายความร้อนก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา Live สดต่อ ที่จะมาขอน้ำแข็งเบิ้ลจังหน่อยก่อนเด้อ ขอน้ำแข็งไงเด้อ <laughs> ขอน้ำแข็งได้ไหมเด้อโทรศัพท์มันหอน <laughs> วันนี้ได้ได้เครื่องระบายความร้อนแล้วครับเป็นน้ำแข็งนะครับจากคุณแม่นะครับที่ขายน้ำอยู่แถวนี้ล่ะ เรื่องจากอากาศนะครับโทรศัพท์มันก็ร้อนมากนะครับ สัญญาณไม่ดีนะครับหัวหน้าได้อะไรแล้วหัวหน้า อะไรนะ เอาเนื้อไปก้อยโอ้ยได้เนื้อไปก้อย อย่างดีเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับอาหารการกินนะครับกระปอกกระปูนะครับ ของกินมากมายนะครับช่วงนี้ที่ ตลาดนัดไทยลาวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับโอ้วันนี้คือคักจริงๆนะครับ แมงกิโลกับตัวละสองบาทบ่ ได้อยู่บ่ล่ะ แมงกิโลฮะ ขายดีเนาะปลาหลายค่ะเนาะ เมายังเมื่อเหรอเจ้ามือนี่ฮะ ฮะได้อย่างเมื่อ
เด้อเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ได้เพิ่ง <laughs> โอ้หมดหมดหลายเอาเงินมาหลายๆเด้อเขาจะว่าเด้อมีแต่แนวอยากได้
มากระตุ้นเศรษฐกิจ
มากระตุ้นเศรษฐกิจได้แล้วบ่เงินหมื่น ได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว ได้ได้แล้วใส่สิเมิดหรอบ่โอ้ เอาเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ก็มาเหมากันยังไงเด้อมาอุดหนุน พ่อค้าแม่ค้านะครับ เข็มขัด อ่าสร้อยแหวนนะครับครบเมิดเลยนะครับ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับที่ตลาดนัดไทยลาวที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ อ่าของกินของแซ่บหลายหลายนะครับอันนี้แม่ค้าจะมาขายอย่าง
มาขายยอดสาร
เฮ้ยยอดสารโอ้ยอดสารเอาไปแกงคือวายนี่บ่ อ่าปั่นพูดกันอย่างไงพี่น้องเอ้ยบาทนี่เนาะขายดีขนาดปั่นพูดกันอย่างไงอ่าเบรกมาแล้วเหนียว โอ้ เนี่ยนะครับก็คึกคัก ที่ตลาดนัดนะครับ อ่า อ่าเป็นจังใดล่ะเบิ่ง Live สดแน่ล่ะบ่อันนี้สาวน้อยจากเมืองไหนนะ ฮะโอ้ยอยากอายเนาะ เอออันนี้สาวแสงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาขายอย่างแน่
ตั๊กแตน
อ่าแมงแมงแคงตั๊กแตน
ตั๊กแตนแมงแคงจิโร่เด้
ที่ล่อเด้อนะครับนี่โอ้ผู้ใด
อ
สะอ่อนเพิ่นเนาะมื้อนี้โลเท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบเด้อ
อ่าราคาป่าตลาดหุ้นนะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็ประมาณห้าร้อยนะครับ อันนี้มันสิวายเลยไหมมันสิเมิดแล้วบ่แสง
แม่นแม่นแม่นสิหมดยามแล้วเด้อ
สิเมิดยามแล้วนะครับ โอ้ต่อดีขายในโลเท่าไหร่นี่
สี่ร้อยสี่ร้อย
โลละสี่ร้อยนะครับ เอาเพียงยังกินให้ต่อ สำบายดีหุ่นดา เอฟ ซี ด้วยนะ มาเมายังแน่ละฮัน อย่าลืมระวังเขาลอยเด้ เออมีเขาเมาแล้วบ่ เออเมาแล้วนะครับแม่ค้าถนนคนเดินก็มานะครับ มีทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศจะคึกคักในช่วงประมาณสักแปดโมงครึ่งไปจนถึงเที่ยงนะครับตลาดก็จะวายสินค้ามีหลากหลายในช่วงนี้ก็จะเป็นปลาแล้วก็หังต่อ อ่าตั๊กแตนหลายๆอย่างนะครับ เออมามามาผู้ใดก็ได้มาเหมาอันนี้มาเหมายังไงเอ้ย เออได้อย่างเมื่อ
เอาอันนี้มันอัดอัดแข็ง
เอ่ออัดอัดฟิตอัดฟิตมา
ให้แล้ว
สี่ร้อย
สี่ร้อยก็
สี่ร้อยก็พอซื้อเนาะห้างต่อเนาะ ก็บรรยากาศในช่วงเช้าก็จะประมาณนี้ครับ ห้างต่อนี่ก็อยู่ที่
ฮะ
โลละ
เอาสั่นมองลงมา
หกร้อยนะครับห้าร้อยหกร้อยกระปูก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบปลาข้อโลเท่าไหร่มื้อนี้
ปลาคอโลร้อยสามสิบตรงแงมไงไอ้
ตัวใหญ่บ่
จ้ามันจะเบิ่ง
ร้อยสามสิบบ่
จ้าจะเอาเมตรโตซอยเขาเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเฮ็ดให้กินเนาะ
โตห้าวอีหยังนี่ไปลาบซอย
ลาบซอย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะซะก่อนเนาะเลาะซะก่อน อ่า เอ่อบรรยากาศคึกคักจริงๆนะครับ ป๊าดมารอบนี้สิเมดละห้างต่อ นะครับห้างต่อนะครับ อ่าสวัสดีครับคุณทรงกิตตินะครับ ป๊าดแกะใหม่ๆเลยแกะใหม่ๆขายที่ไหนแกะใหม่ๆนั่น
โลละแปดร้อยค่ะ
โลละแปดร้อย เพิ่นเกือบเพิ่นหลงแปดสิบบาทแล้วว่ะ เออ มาครับคุณสว่างกีเขียวค้านะครับช่วงนี้ นอสารบ่ นอสารเนาะนอหวายก็มี กระปูแดงวันนี้โลละ กระปูแดงร้อยห้าสิบครับท่านผู้ชมครับ ปูแดงสะอ่อนเด้เพิ่นว่า โทรศัพท์ก็จนสิระเบิดครับ ได้ติดเครื่องทำความเย็นนะครับพิเศษ เป็นน้ำแข็งก้อนนะครับ เออ วันนี้ทางต่อจากแม่ค้าร้านนี้ว่าขายถูกที่สุดนะครับ กิโลกรัมละ เท่าไหร่นะหังมัน พร้อมลูก สี่ร้อยห้าร้อยนะครับแกะดิสันแกะโลเท่าไหร่แกะ
แปดร้อย
แกะละแปดร้อยเนาะ
มันตายเอามา
โอ้แต่สะอ่อนอยู่ได้พี่น้องเลย ส่วนมากเอาไปเป็นเมนูอะไรคุณพี่ หมก
เอาไปห่อหมกเอาไปแกงใส่น้ำมัน
ใส่แกงใส่หน่อไม้อ๋อ
ทอดใส่ไข่
ทอดใส่ไข่แห้งยอดโอ้ เยอะเยอะครับพี่น้องครับ แล้วก็ยังมีสินค้าที่ อ่าหลาย นะครับเห็ดหูหนูแห้งนะครับ อ่านี่ข้าวปุ้นแห้งนะครับนี่ ขายดีขนาดอันนี้ก็เป็น signature ของตลาดนี้นะครับ อ่าพริกกระเทียมหอมนะครับ อันนี้ขายดีเนาะมื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดหูหนูเท่าไหร่เฮ็ดหูหนู เนี่ยมาเหมากันนะครับที่ขายดีช่วงนี้ที่พ่อค้าแม่ค้ามาเหมากันก็จะเป็นพวกปลาสดนะครับ ปลาที่แบบปลาหอย นะครับปูนะครับ เห็นมาแป๊บเดียวเริ่มหมดแล้วนะครับ ตอนนี้หอย อันนี้หอยนะครับหอย อันนี้หอยเท่าไรหอยฮะ หอยเจ้างมอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย
หอยโค้งบ่
ยายอันนี้
ฮะหอยหยัง
หอยหอยนา
หอยหน้าบ่โลเท่าไหร่เพิ่นขายฮะ
แปดสิบ
โอ้พอฟังเนาะ
ข่อยเสียไปปล่อย
เจ้าจะไปปล่อยไปปล่อยเจนา
อืม ไปปล่อยใส่ซะ
โอ้ ซื้อไปปล่อยใส่ซะนะครับเพื่อขยายพันธุ์แม่นบ่เออมันแซ่บบ่รสชาติเป็นจังไดรสชาติเป็นจังได
จ้า แซ่บเลย มันหวาน
โอ้มันสิหวาน บ่คือหอยเซอรี่
บ่ค่ะ
คนละอย่างเลยแม่นบ่
กินได้หมด
อันนี้กินได้หมด
จ้ะหมดขี่หมดตดมันเลย
อืม <laughs> กินหมดขี่หมดตด <laughs> อันนี้ก็เป็นนะครับก็ว่ากันไปเนาะ สะอ่อนครับพี่น้องนะครับ ก็บรรยากาศที่ ตลาดไทยลาววันนี้นะครับ
สี่สาม สามสี่สิบสอง
ป่าขายดีแท้
ร้อยสิบบาท
อ่าโอ้อันนี้เครื่องคิดเลขคอมพิวเตอร์ขนาดเนาะอันนี้เนาะเกาหดหัว ก็คึกคักนะครับอยากให้ท่านผู้ชมที่ไม่เคยมานะครับมาเที่ยวไหลเรือไฟก็มีโอกาสมาแวะที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ธาตุพนมหรือที่ท่าอุเทนนะครับ บรรยากาศก็อยู่ในช่วงเช้าสักแปดโมง ถึงเที่ยงนะครับก็จะคึกคักประมาณนี้สินค้าอาหารตามฤดูกาล มาต้อนมาแซบนะครับ ให้กับ พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อไปขายต่อก็มีกำไรนะครับซื้อกินก็ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ตลาดนัดไทยลาวนะครับที่ริมโขงอำเภอท่าอุเทน สินค้าส่งออกของเรานี่ก็จะอันนี้น้ำออกมันหมดนี่ เป็นพวกมะนาวนะครับผลไม้นะครับ ก็จะมีการดูแลความปลอดภัยอนามัยจาก โรงพยาบาลอำเภอบ้านแพงแล้วก็ทางเทศบาลตำบลท่าอุเทนนะครับ ที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาซื้อข้าวของ อที่ตลาดนัดไทยลาววันนี้ บรรยากาศวันนี้สุดยอดเลยนะครับ อ่า อ่า คราวนี้เริ่มตลาดเริ่มวาย สายแล้วก็จะใกล้คนใกล้จะหมดนะครับ มานะครับท่านผู้ชมครับยังพอมีเวลานะครับ อ่าสำหรับตลาดนัดไทยลาวนี่เปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ สบายดี ว้าเงียงกันยังใหญ่เนาะของดีด้วยนี่ อ่าหนังอันนี้เนาะ
คล้ายๆทอง นายโลหะมุนโด
อ่า อันนี้เมนูใหม่
ใช่
หนังเค็มทอดนะครับ
ทำเสร็จใหม่ๆเลย
รสชาติเป็นยังไงรสชาติหนังเค็มทอด
แต่กี้ดำเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
อันนี้จากจากไหนนะ
จากหนังเกมพ่อประนอมค่ะ
สนใจโทรได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดหกสามศูนย์สามแปดสี่เก้าห้า
การตลาดของแท้นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหกสามศูนย์สามแปดสี่เก้าห้าค่ะ
เออ อ่าอันนี้นะครับของแท้ส่งออกต่างประเทศเลยนะครับนี่มีมีเมนูใหม่เรื่อยๆนะครับ
ใช
ป้าดหนังเค็มทอดก็มีพี่น้องเอ้ยบาทนี้เพียงถุงละ
่ ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท โอ้ยได้การเห็นเอาไปส่งอยู่ร้านเมื่อกี้อยู่เป็นบ่
ใช่โอ้เพิ่นสั่งเยอะ
เห็นตั้งตั้งสั่งเยอะไหม
เยอะ เกือบหมื่น
<laughs> เฮ็ดน้ำบ่ทัน
เนี่ยตัวนี้แหละ
แล้วแล้วช่วงนี้เป็นไงส่งนอก
ก็ส่งทุกเดือน
ส่งเดือนทุกเดือนอยู่เนาะ
ใช่ ช่วงนี้ยิ่งอเมริกา
อืม ถ้าไม่ทัน
อันนี้
มันกรอบอยู่บ่
คือทานได้เลย
สีกสีกมาซิมหน่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาซิมก็ได้ไปเลาะซะก่อน อ่าก็ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมา เอาบรรยากาศที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ คึกคักนะครับ อ่า โอ้มือนี้มีตัวแทนบ่มือนี้ฮะ อันนี้ปลากอใหญ่นะครับคั่วแล้วโลเท่าไหร่นะปลากอใหญ่นี่ เออปลากอใหญ่คั่วแล้วร้อยเดียวเนาะ กินแล้วตดหอมขนาดได้รุ่นนี่ <laughs> เอานะครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวกันที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับเป็นบรรยากาศที่คึกคัก ในช่วงก่อนออกพรรษาที่จังหวัดนครพนมนะครับ สินค้าของกินของแปลกหลากหลาย มาให้ท่านได้เลือกซื้อมาให้ท่านได้เลือกชม มาให้ท่านได้เลือกหา วันนี้ตลาดปลายอมรับว่าคึกคักจริงๆนะครับ จนโทรศัพท์ที่ระเบิดโคตรและอากาศ คุณอาอันนี้ก็เร่งตื้อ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 เลยได้นี่เนาะ อันนี้แผนกยังอันนี้น้ำอ้อยอ่าน้ำอ้อยน้ำอ้อย อ่าจะหมดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับตลาดนัดไทยลาวทุกวันจันทร์วันพฤหัส มีวันนี้ ของขายหลายโดยเฉพาะปลานะครับ ปลานี่เริ่มต้นเนี่ยปลาขาวนี่โลเท่าไหร่
เอาไหม แล้วแปดสิบก็ได้จะแซว
แปดสิบบ่ โอ้เอียนโลเท่าไหร่เอียนนะนี่นะสองร้อยบ่ พอซื้อได้บ้านเฮาสามร้อยไป
โอ้ยใครดอกมันได้สามร้อย
บ่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบก็ลดละ อืมอันนี้
มันน้ำเหมือนน้ำแตกน้ำแตนจ้ะ
น้ำแตกน้ำแตกมันฮ้อน เออมันฮ้อนมันฮ้อน ฮ้อนดีๆได้นี่ ปอดปลาขาว <laughs> โอ้ ก็บรรยากาศที่ที่นี่นะครับคึกคักจริงๆนะครับเนี่ย สะออนเนาะมาเที่ยวกันได้นะครับ ทุกวันจันทร์วันพฤหัสนะฮะ ที่ตลาดนัดไทยลาว กระปูปลาหอย ลายนะครับจีล่อช่วงนี้เนาะ กำลังออกเนาะเอี่ยนก็ลายเนาะ ที่ท่าพนมก็น่าจะเป็นริมโขงนะครับตรงใกล้ๆกับเทศบาลนะครับก็จะเป็นตลาดไทยลาวฝั่งโน้นแต่นี่ก็จะอยู่ริมโขงเหมือนกันใกล้ตลาดท่าอุเทนนะครับก็จะ บรรยากาศคึกคักครับ ทั้งสินค้า ก็จะมีสีสันนะครับที่ตลาดที่นี่ก็จะเป็นช่วงนี้ตลาดปลานะครับ ปลานี่หลังจากน้ำโขงลด ปลาที่ตลาดไทยลาวนี่หลายครับพี่น้อง ผ่านคักขนาด <laughs> ผู้เฒ่าราคาหนึ่งผู้สาวราคาหนึ่งเราอ่ะ อ่านะครับ ก็ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่ตลาดนัดไทยลาวที่นำมาฝากวันนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณท่านที่รับชมนะครับขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าซื้อขนมมาฝากเนี่ยเด้อว่าจัน <laughs> อ่ามาเบิ่งแต่แนวกินแซ่บเด้อทางนี้ โอ้ของหลายนะครับ นะช่วงนี้คนเยอะจริงๆครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามนะครับวันนี้ ที่ตลาดนัดไทยลาวของเรา คึกคักคึกคืนนะครับ อ่าวันนี้นะครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับไม่มาไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นครพนมทันข่าววันนี้พามาชมบรรยากาศที่ตลาดนัดไทยลาวสวัสดีสบายดีเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวจะเอาคลิปเอาภาพมาลงให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนเลยนะฮะ